สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งนะครับกับ EP ที่ 3 นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ อยู่แถวๆบ้านนะครับ วันนี้ว่าจะไปแถว หนองปิงนะครับ ไปสำรวจรถคันนี้มาเติมแก๊ส มาลุ้นกันนะครับว่า EP นี้ผม จะได้อะไรจะเจออะไรและจะได้รถกระบะหรือเปล่านะครับ ชมกันเลย
กระทำเนี่ยเขาก็จะมีการเบลอหรือว่าเอาแถบดำปิดหน้าเนาะ
ครั้งแรกของเรานะครับเป็น Suzuki
เชื่อไหมคะตัวเงินตัวทองตัวนั้นอ่ะเขาเป็นผู้เสียหาย
อากิล่านะครับเราไปลุ้นกันได้ไม่ได้
เขาถูกข่มขืนเขา
โอ้สงกรานต์แรกนะครับ ระหว่างเดินทางหารถนะครับ ผมเพิ่งจะเห็นมีคนเล่นน้ำสงกรานต์ครั้งแรกนะครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวครับแหม บรรยากาศสงกรานต์นะครับ ครั้งแรก เพิ่งเปียกนะครับรถเพิ่งเปียกครั้งแรก <laughs> สงกรานต์นะครับ3 ปีแล้วนะครับเพิ่งจะเปียกครั้งแรก สวัสดีครับพอดีผม กัดวะ พอดีผมรับซื้อมอไซค์เก่าไม่ทราบขายไหมครับ อะไรนะครับ อ๋อรบกวนถามให้หน่อยได้ไหมครับ ผมมีครับ ของพี่เองป่ะครับ ของพี่เองป่ะครับ อ๋อหมากัดป่ะครับเนี่ย <laughs> เจอนะ2 คันนะมีเทน่าครับ รู้สึกจะเป็น TZ หรือว่า AR อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวเข้าไปดูนะไปลุ้นกัน ดูแล้วไม่ได้ใช้แล้วมั้งครับ
ไม่ใช้
จอดโอ้โห ตัวนี้อะไรอ๋อ Magnum
Magnum
ลองถามให้หน่อยได้ไหมครับขายไหมยังไงแต่ดูแล้วยิ่งจอดยิ่งพังอ่ะ <laughs> ชอบตากแดดอย่างนี้เลย
มีคนมาถามซื้อหลายครั้งแล้วผมมาถามแฟน
รบกวนโทรถามหน่อยได้ไหมครับผมวันนี้ว่างไงก็จะขายก็จะยกไปเลย
ขาย เอากี่คันหรือคันเดียว
ก็ ต้องดูราคาไอ้มันมีเล่มไหมล่ะครับ แต่อยากได้ Magnum
ขายก็จะขายทุกคันเลย
อ๋อก็ลองถามได้ราขาย2 คันเท่าไหร่นะครับผมรู้ ราคาผมซื้อได้ผมก็ซื้อ
แต่งตัว
อ๋อถามหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ครับ
ขายหมู
อ๋อขายหมู นี่พี่เขาพามาดูอะไร Yamaha VR โอ้เหลือ อันไหนฮะ อ๋อเหลือแต่เฟรมครับ อ๋อชุดหน้า หม้อน้ำ อ๋อเหมือนคล้ายๆ VR แล้ว Yamaha หรือคาวาล่ะครับ
ยามาฮ่า
อ๋อ Yamaha ก็ VR แล้วมั้ง
เดี๋ยวระวังมัน
อ๋อตก อ๋อตกใจ ไอ้เซ็ต รถแบบทรงผู้หญิงปะไอ้รถทรงกระเทยปะ
อ่า
ทรงกระเทยมันน่าจะ ZR ปะ คล้ายๆเทน่าปะทรงนั้นปะครับ
ใช่
โอ้ระวังครับพี่ เกือบ อ๋อ น่าจะ ZR นะเฮ้ยนะ
แล้วผมจะไม่แต่ง
อ๋อโอ้แต่
มันไม่จะแต่งโล้นๆไง
สภาพอย่างนี้ปั้นหนักเหมือนกัน
เนี่ย
อืม
แล้วใส่ล้อวิบากไงใส่
อ๋อ
ไม่มีเวลาเลยไหมฮะ
ครับ
เนี่ยยามาฮ่า
ยามาฮ่า ผมว่า ZR นะ ไอเดลต้าบ็อกอะนะ
ที่ไฟเป็น
เป็นหน้ากากแบบนั้น
เนี่ยไฟ ชุดหน้ากาก
อ๋อแต่นี่เหลือสภาพเอาเหลือเท่านี้เนาะ
มีหม้อหนึ่งหม้อน้ำอะไร ดิสเบรก
อ๋อ น่าจะ ZR ผมว่า
นี่ มีขาวเฟิร์ม
โอ้โหยังอยู่ใช่ไหม
ลูกน้องคนจะรัก
อะไรนะ
ลูกน้องคนจะรักขาย
อ๋อเลยมาแอบใช่ไหม
รัก
อ๋อรักขายไป
ขายอะไร
โอ้แต่พวกนี้มัน ไม่ไหวแล้วพี่เนี่ย
อืม
โช้คมันก็สนิมขึ้นแล้วต้องเปลี่ยนใหม่หมด
ใช่ เขาจะรักเอาไปขายอะไรมัน
แผงคงแผงคอ เครื่อง
เลยเอามาแอบมัน
อ๋อ แล้วอันนี้อ๋อนี่เครื่องอะไรครับเนี่ย
นี่ยามาฮ่าอะไรเงี้ย อะไรนะ
อืม
ยามาฮ่าอะไรนะ
ดูไม่ออกเหมือนกันกดลงไหมน่าจะลงแล้วมั้ง
ลงก็ไอตัวนี้มันใส่สำล้อ
อ๋อ
ใส่สำล้อ
อ๋อแล้ว AR พี่ก็ขายไปแล้วตอนนั้น
ขายไปแล้ว
AR 120 120อ่ะ
120
อ๋อ
ขายพวกกันขาย
แต่นานแล้วใช่ไหม
ขายไป ตอนนั้นยังก็เป็นโค้งนี่แหละแต่ขายไป 5,000
อ๋ออ๋อเป็นโค้งนี้เหมือนกัน AR อ๋อเราไปปั้นเอานะ โอเค ในที่สุดนะครับ เจ้าของก็ยอมปล่อยเจ้า Kawasaki Magnum LC คันนี้นะครับ ให้ผมไปดูแลต่อนะครับ เพื่อที่จะให้มันกลับมาโลดแล่นได้อีกครั้งนะครับ
พาบิดเลยลูก ส่งท้ายหน่อย เดี๋ยวนะเอาไปซ่อมให้ขี่ได้เดี๋ยวไม่ขี่โอเคไหม โอเคไหม <laughs> น่ารักเลย โอเคขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ ไปครับเราวันนี้ได้แมกนัมกลับบ้านแล้ว สำหรับ EP 3 นะครับวันนี้เล่นรถหาทำแถวใกล้ๆบ้านเลยนะครับแล้วก็ ไม่อยากจะเชื่อว่าปกติแล้วถ้าออกมานี่มันต้องใช้เวลาหานานมากนะครับกว่าจะเจอรถแต่ละคันนะครับ นี่ออกมาประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เจอรถเลยนะฮะคันแรกแล้วก็ เขาขายด้วยครับผม ก็ได้เจ้า Magnum นะครับ Kawasaki Micro Magnum 80 มานะครับคันนี้มีทะเบียนนะครับแต่ต้องรอให้เอาไปบูรณะนะให้ติดขี่ได้ก่อนนะครับถึงจะ ไปโอนไปอะไรเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเจ้าของทำเล่มหายนะครับแต่เจ้าของก็คือเป็นชื่อเขาเลยนะครับผม โอเคครับงั้น ก็ขอปิด EP ที่ 3 นะครับด้วยความสำเร็จนะฮะ กับเจ้า Magnum นะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมมา EP 3 EP นี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ผมขอยังไม่ปิดคลิปก่อนนะครับ <laughs> เนื่องจากนะครับมาขับระหว่างทางจะเดินทางไปบ้านเพื่อนแล้วก็เจอ รถเก่าอีกคันนะเดี๋ยวลองดูเพื่อวันนี้จะได้มากกว่า1คันนะไปดูรุ่นกันรุ่นอะไรกันนะเขาจะขายหรือเปล่านะไปลุ้นกันเลยไป สวัสดีครับ พอดีพี่ผมรับซื้อมอไซค์เก่าๆไม่ทราบขายไหมครับ เอาไม่ขายใช่ไหมครับโอเคครับอะไรครับ รุ่นอะไร ไม่ขายนะครับ ไม่เป็นไรได้ถาม เผื่อจะได้เจออีกสักคันสองคัน มีอะไรหลุดหายไปบ้างไหม ก็เจออีกคันหนึ่งฮะ ลุงเขาอนุญาตให้ดู อนุญาตชมหน่อยนะครับ รู้สึกจะเป็น TZR โอ้มีหลายคันเลย เป็น TZR อ๋อ นี่ TZR ครับ ตัวที่ผมอยากได้เลย แต่เขาไม่ขายนะครับ นี่มาทำพ่วงอะไรนะ TZR ขออนุญาตเซลฟี่หน่อยนะครับกับ รถตัวนี้น่าจะเป็นบีดครับ
ผมก็อยากซ่อมของแถวนี้แล้วผมก็ใช้รถนี่ลากไปไงไกลอยู่
อ๋อ ครับครับ ได้โอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สำหรับใน EP ที่ 3 ผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันเบาๆแถวบ้านนะครับ ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ในการเดินทางท่องเที่ยวหารถ ส่งท้ายกันด้วยนะครับ สเต็กในเบนซ์นะครับ วันนี้ได้กินหอยนิวซีแลนด์ กับพี่เบนซ์นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ